ไงเฟรดดี้ ไงบอนนี่ นายพอจะเห็นยามแถวนี้บ้างไหม เขาว่าคงไม่ใส่ชุด costume หรอก นะฮะ นายก็รู้นิสัยเขานี่ ใช่ แต่ฉันก็รู้วิธีหาเขานะ ก็แค่หาหัวเฟรดดี้ให้เจอน่ะ ก็ใช่ แต่แถวนี้เขาไม่มีเขาหรอกนะ ก็ไปหาดูที่อื่นแล้วกันนะ
โอ้ยยาฉันจะฆ่าแก โอ้ยตาฉัน
ฮะ นายหาตัวเขาเจอแล้วเหรอ
ก็นั่นไงไอ้ยาม
ไม่นะนั่นเฟรดดี้
เพื่อนไม่ใช่คนใดใช่ไหมที่รู้ว่ามันคือตัวปลอมเนี่ยฮะรู้อะไรมั้ยเครื่องตรวจจับนายพัง โอ้ยถ้ามันเป็นเฟรดดี้จริงๆทำไมมันไม่กระพริบตาตอนที่ส่องไฟฉายใส่ฉันฮะ
ฉันคิดว่านายกลัวเขามากกว่านะ
กลัวมันเนี่ยนะ จะควักลูกตาแกออกมาฮะ
เฮ้ยฟ็อกซี่ใจเย็นพวก
ไม่ในสถานีดีมีแค่ฉันคนเดียวใช่ไหมที่รู้ว่าคือตัวปลอมเนี่ย รุดวาวต้องหาฉันหน่อย
ฉันไม่สนหรอกนะเขาจะเป็นเฟรดดี้หรือเปล่าแต่ว่าฉันจะ ชำแหละมือเขาแล้วก็เอาถ่าน double A
พอกันทีเปิดเผยตัวจริงมาสักไอ้ยามบ้าง
ฉันคิดว่านายบ้าแล้วนะ
มารู้ไหมเฟรดดี้อยู่ไหนอะ เฟรดดี้มีสองตัวไม่ได้ใช่ไหมเฟรดดี้อยู่ เอาล่ะตอนนี้ก็มีเฟรดดี้สองตัวอยู่ในห้อง
เยี่ยม
โอ้บอนนี่พระเจ้าฉันจะฆ่าแก โอ้เดี๋ยวมันกูเลยคุณ
เรากำลังตามหายามอยู่
เข้ามาเนี่ยแหละยาม รู้แล้วใจเหรอครูเฟรดดี้ แกนั่นแหละเฟรดดี้ แล้วนั่นมันจะไปไหนน่ะคุณขอตัวไปขี้
เห็นไหมว่าฉันไม่ได้สับสน
เดี๋ยวนะนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
เขาว่าไงพวก
แมงเกิลนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ เวลาตี 5
ตี 5:59มันคือยาไอ้พวกโง่
ยามงั้นเหรอ
ยงเหรอ
ยาม
ไม่ฉันเฟรดดี้ไงจำได้ไหมโอ้พระเจ้า